ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมและก็จะได้ส่งผมนะครับไปสู่ หนึ่งพัน Subscribe ได้สักทีนะครับผมถ้าเพื่อนๆกดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมโอเคครับก็หลังจากที่เรานะครับเปิด Battle Pass ไปนะครับเมื่อสิ้นเดือนกรกฎานะครับมันก็ไม่เชิงว่าสิ้นเดือนหรอกครับประมาณวันที่ยี่สิบหกนะครับผมซึ่งเราก็ได้ทางฝั่งของเบนเซม่ามานะครับผมแล้วก็เงิน M เราอยู่ที่ประมาณหกล้านกว่าถึงเจ็ดล้านเลยแต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเงินไปไหนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทีมของผมนะครับผมคือเนี่ยครับมันใกล้จะหมดเวลาแล้วอ่ะเลยประมาณสิบเก้าวันนะครับผมกลัวแบบเอาไปเล่นแรงแล้วมันแบบว่าไม่ อ่าไม่ทันเวลาเนาะนะครับกว่าที่เราจะได้เสริมอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยทำการนะครับซื้อมาก่อนแล้วรอบแรกเนาะนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของอาราบ้าครับผมนี่ครับผมผมจะเอามาทดแทนนะครับทางฝั่งของเอสเซียงนะครับผมผมซื้อมาแล้วนะครับคือผมลืมกดอัดคลิปนะครับผมแล้วก็อีกตัวนึงนะครับซึ่งผมสไตล์การเล่นของผมนะจะเป็นการแทงทะลุช่องนะครับแล้วก็แทงวิ่งนะครับแล้วก็มีเปิดบอลหน่อยนะครับผมก็เลยนะครับลองตั้งฟิโก้ต่ำไปดูเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาตลาดคืออยู่ที่ประมาณอ่าสองล้านหกเนาะนะครับแต่เอาจริงผมดึงได้นะนะครับแต่ผมว่าราคาประมาณเนี้ยมันมันค่อนข้างจะแรงไปหน่อยนะครับผมน่าจะเอาประมาณสองล้านหกหรืออ่ะผมตั้งเป็นสองเจ็ดแล้วกันนะครับเอาเป็นสองเจ็ดแล้วกันอ่ะนะครับผมอ่ะนะครับประมาณสองเจ็ดนะครับผมให้ได้แค่นี้จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าได้ก็ดีไปเนาะนะครับผมจะได้เอามาเสริมทางฝั่งกาก้าถามว่ากาก้าตำนานไม่เก่งหรอเก่งครับแต่เอาไปเล่นจริงแล้วผมรู้สึกว่าเขาแบบกองหลังวิ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอะวิ่งทันนะครับทั้งทั้งที่ผมไปอัพไปอะไรแล้ววิ่งประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับสำหรับกาก้าตำนานที่ผมใช้อยู่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมโอเคครับนี่คือ stat ของกาก้าตำนานบวกหกนะครับผมก็ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ speed ต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแต่โดนกองหลังนะครับหรือแบ็คนะครับผมของฝั่งตรงข้ามนะครับวิ่งแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมแซงครับไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ว่าแซงหรอกครับมันวิ่งทันนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับตัดภาพไปตอนที่เราได้ฟิโก้กันเลยครับผมโอเคครับเพื่อนๆสำหรับฟิโก้เนาะนะครับเขาก็ไม่ยอมปล่อยเนาะผมแบบตั้งต่ำไปเนาะแต่ทีนี้นะครับผมว่าราคาสามล้านเนี่ยรู้สึกว่ามันยังแรงไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ตัวที่มาทดแทนกาก้าที่เป็นตำนานตรงนั้นนะครับผมก็ยอมซื้อนะครับอ่ะเอาเป็นว่าผมซื้อเลยละกันนะครับอ่ะโอเคครับรับเข้ามานะครับเป็นกาก้า แอล เอ็น นะครับผมส่วนกาก้ามาดริดเอาไปก่อนเนาะนะครับแล้วก็กาก้า แอล เอ็น เนี่ยเอาจริงผมก็อยากได้นะนะครับแต่เขาไม่ไม่มีปล่อยนะครับไม่มีคนมีเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมยกเลิกไปดีกว่านะครับแล้วก็จะเก็บยาวเลยนะครับ ซึ่งตัวต่อไปที่ผมอยากจะได้อะผมอยากจะเสริมทางฝั่งของกองหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมยังไม่ได้เสริมนั่นก็คือทางฝั่งของโด อาร์ ไนน์ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมเอาทางฝั่งของฟิโก้มาก่อนละกันนะครับอ่ะ รับเข้ามาเลยครับซึ่งตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะครับดูก่อนว่าผมจะเอาตัวอะไรเพิ่มนะครับหรือว่าผมจะลองเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งก็คือเกือบสิ้นเดือนหน้าเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับผมก็คลิปน่าจะลงวันนี้แหละนะครับหรือว่าอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ชั่งใจนะครับว่าผมจะเติมซื้อนะครับผมแพ็คลดราคาหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับผมก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้เนาะนะครับก่อนที่เรานะครับจะไปเติมซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตทีมกันก่อนนะครับโอเคครับสำหรับทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ คือตอนแรกนะผมว่าจะเก็บยาวนะครับแต่ทางฝั่งของโรนัลโดนะครับเขาเหลือแค่สิบห้าวันนะครับผมก็จะหมดอายุแล้วนะครับผมก็เลยลองคำนวณดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าภายในสิบห้าวันเนี่ยผมจะสามารถเก็บเงินเพื่อซื้อกองหน้าใหม่ได้ไหมนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเราซื้อตอนนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เก็บยาวดีกว่าผมก็เลยเอาทางฝั่งของอาราบ้านะครับถ้าเพื่อนสังเกตนะครับอาราบ้าจะหายไปนะครับผมจะเอาทางฝั่งของอาราบ้าออกนะครับแล้วก็ไปซื้อฟันกาเซียแทนแล้วก็เราดูปนะครับแล้วก็เกป้านะครับผมเอามาแทนทางฝั่งของลูนินนะครับเพราะว่าเอาไปเล่นในแรงจริงๆนะครับเหมือนกับว่าเขายืนอยู่กับที่นะครับเขาไม่มีการพุ่งรับหรืออะไรเลยนะครับก็มีอัปเดตก่อนประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะเก็บยาวเลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับแพ็คนะครับวันนี้ผมจะซื้อแค่แพ็คอันนี้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ที่ผมอยากจะเปิดก็คือมีทางฝั่งของแพ็คอันนี้นะครับรู้สึกว่าปีจะดีกว่าอันนี้นิดนึงนะครับอ่ะผมเอานี้ดีกว่าเนาะนะครับเพื่อไปลุ้นนะครับแล้วก็ เอาทางฝั่งของนะครับผม การันตีแปดอีกอันนึงนะครับน่าจะเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ เอา ทางฝั่งของ ซี ซี ละกันนะครับดูว่าเงินพอหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนกับอีก สี่พัน เอฟ ซี นะครับผมซื้อมาแล้วครับ ยืนยันครับ โอเคนะครับ เอฟ ซี ของผมก็จะเหลืออยู่ประมาณ แปดหมื่น ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนละกันเนาะนะครับสำหรับแพ็คก็จะซื้อประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็จะไม่ไปซื้อแพ็คอื่นเนาะนะครับแต่ใจจริงก็อยากได้แพ็คอันนี้อยู่นะนะครับแต่ก็เอาไว้ก่อนละกันเนาะนะครับอ่าขออนุญาตเก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมอ่านะครับก็แพ็คก็เข้ามาใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ารับมาเลยนะครับซึ่งนะครับแพ็คที่เขาให้บวกแปดที่เป็นทางฝั่ง member นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้เปิด part หน้าแล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแพ็คกันเลยนะครับผมซึ่งผมขออนุญาตนะครับเปิดเกลือไปก่อนนะนะครับผมไปแล้วครับ อ่าอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมก็เอาจริงผมเปิดแล้วแหละนะครับผมก่อนหน้านั้นเนาะนะครับก็เกลือเหมือนกันนะครับหวังว่านะครับผม เปิดครั้งนี้นะครับจะได้ดีนะนะครับอ่ะ ซี ซี ก่อนเลยครับ top ร้อยนะครับผม ไม่ขออะไรมากครับขอโดครับผมกดที่คำว่าชินครับ ไปครับ ขอโดหรือขอแบบหนึ่งล้านล้านขึ้นนะครับ ซี ซี ครับ อุ๊ยโอ้โหใครอ่ะ โอ้โหไม่น่าถึงครับ สองแสนเจ็ดครับผมมาเควสครับผม โอ้โหอ่ะมาครับ มาที่การ์ดนะครับ ซี ซี เอฟ ซี แล้วก็ ยูเว่ครับ ซีดานยูเว่ครับ กดที่คำว่าเปิดครับผม ไปครับ หวังว่า จะได้ตัวดีๆกับเขาครับปีไร โอ ซี ซี อีกแล้วโอ้ยตัวเดิมโอ้โหล็อกปะเนี่ย โอ้โห คือไม่ <laughs> โอ้มาครับไฮไลท์ของเราครับผม ขอละนะครับไฮไลท์ของเรานะครับร้อยสิบขึ้นนะครับผม กดที่เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งเมาส์หายครับไปครับ ขอตัวแพงๆหน่อยดิ อ่ะเมาส์หายครับไปครับ จังหวะนี้ ปีไร โอ้โห แอล บี อือหือ โอ้สามพันเจ็ดครับผมก็ ก็เกลือแหละนะครับ โอ้โหได้ซ้ำมาสองตัวนะครับผม อือหือซ้ำสองตัวครับก็ รวมๆแล้วนะครับก็ได้ ประมาณสี่ล้านล้านเนาะนะครับอ่ะตอนแรกผมว่าจะเก็บนะครับแต่มันห้ามใจตัวเองไม่ได้ครับ เอาแพ็คหนึ่งหนึ่งแพ็คครับ ห้าเก้าเก้าครับ เอามาครับ อ่ะนะครับ แล้วก็เศษอีกประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น นี่ เอาจริงผมโอ้โห อันนี้ไม่พอนะครับ ผมมาลุ้น ซี ซี อีกครั้งหนึ่งครับ ซี ซี นี่ขออีกสองใบแล้วอ๋อหมดแล้วครับผม รับครับ โอเคครับแล้วก็เหลืออีกหมื่นหนึ่งนี่ไม่พอแล้วเนาะนะครับ มา ในเมื่อมันจะเจ๊งก็เอาให้มันเจ๊งสุดๆไปเลยครับโอเคครับอีกสองใบครับผม มา อย่าบอกนะจะเป็นมาเควสอีกเหมือนเดิมนะครับผม ไปครับ ขอแพงๆหน่อยสิจะได้มาทำทีมครับ โอ้ โอ้ถูกกว่าเดิมอีก โอ้โห อ่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับผม ก็ขอเป็น ยู ที แล้วกันเนาะนะครับ ไปครับ ร้อยเก้าครับผม มีไฟไหม ไฟครับอุ๊ย ยู ที โอ้ใครอะ ดอร์ทมุนด์ โอ้โหซาบิเซอร์ครับ เจ๊งครับผม อ่านะครับ ถ้าเกิดว่าผมขายออก อันนี้คือยังไม่ได้หักภาษีเนาะ ก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดล้านล้านเนาะนะครับ ก็หักก็น่าจะประมาณเหลือหกล้านล้านเนาะนะครับ ก็เกลือครับ เจ๊งมากๆครับผม อ่าโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ